นี่คือกิจกรรมนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมสนุกและถูกใจมากๆเลยครับที่ได้ออกมาเที่ยวต่างจังหวัดในทุกๆเดือนครับนั่นคือกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรครั้งนี้ต่อเนื่องเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับหลากหลายจังหวัดที่ผมไปเยือนมานะครับนะฮะสนุกทุกจังหวัดครับและแน่นอนครับว่าจังหวัดนี้นั่นคือสมุทรสาครอำเภอกระทุ่มแบนก็สนุกไม่แพ้กับจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับในครั้งที่แปด เก้า สิบนะครับนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับเวลาที่เราไปจัดกิจกรรมที่ไหนมาร่วมแจมกิจกรรมของเรากันอย่างเต็มเหนียวเต็มเหวี่ยงเสียงกรี๊ดเต็มที่แบบนี้ชื่นใจจริงๆเลยและที่ต้องขอขอบคุณมากเป็นพิเศษนะครับนี่คือสปอนเซอร์ใจดีที่พาเราออกจากสตูดิโอมาสัญจรมาพบปะแฟนคลับของช่องแฟนทีวีอย่างใกล้ชิดนะครับขอขอบคุณครับสำหรับไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ครับขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัวลืมไม่ได้ขอขอบคุณครับสำหรับกาแฟลดความอ้วน Nature Gift เรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจกับกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับที่ช่องแฟนทีวีได้ไปมอบความสุขความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมทั่วประเทศกับกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรครับซึ่งในครั้งนี้เราบุกไปที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครและกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรของเราก็ยกกิจกรรมสนุกๆไปให้ชาวสมุทรสาครได้สนุกกันอย่างเต็มที่ครับโดยเริ่มจากไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ก็ได้นำผลิตภัณฑ์ไบก้อนมาจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อให้ชาวสมุทรสาครได้นำไปต่อสู้กับยุงร้ายด้วยครับและนอกจากนั้นก็ยังมีเกมสนุกๆมาให้พี่น้องได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยและกาแฟลดความอ้วนเนเจอร์กิฟต์ก็ได้นำกาแฟลดความอ้วนเนเจอร์กิฟต์ครับมาให้ชิมและให้เลือกซื้อเลือกหากันถึงที่แหมชาวสมุทรสาครได้หุ่นสวยกันทั่วหน้าเลยละครับคราวนี้นอกจากนั้นแฟนทีวีก็ยังขนของที่ระลึกแล้วก็บูธแฟนโอเกะนะครับมาร่วมสร้างสีสันความบันเทิงกันอีกด้วย
ดีครับจัดหลาย ๆ ที่ดี คนที่ว่าคนที่อยู่ใกล้ไกลก็สามารถมาได้
สนุกค่ะเออชอบมนแคนค่ะ อยากให้มากันเยอะๆนะคะ มาบ่อยๆก็ดี
และศิลปินคนที่สี่ครับที่จะมาเรียกเสียงกรี๊ดจากชาวสมุทรสาครนั่นก็คือหนุ่มเสียงสุดสแนนมนแค้นแก่นคูนคนนี้ครับและในวันนี้เราก็มีภาพมาฝากกันด้วย
ขอเสียงหน่อยครับ เกิด ได้สิครับ คือความองอาจบ่เสียชาติลูกผู้ชายภูมิใจเถิดนะอย่าเสียน้ำตาเลยแฟนอายรอเติมแรงใจในยามที่เรา ไกลกัน สวัสดีพี่น้องทุกทางน้ำเด้อทั้งสองฝั่งนะครับ ดังๆนะครับขอเสียงหน่อย ชีวิต หัวใจ ท่องไว้เสมอกฎมนแห่งใจชายชาติทหารฝึกหนักทุกมือเพื่อเตรียมรับมือผู้มารุกรานบอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านไอายมีคนรอบอกใจทุกวันอยู่ทางบ้าน แฟนอายยังรอ ขอบคุณครับผมมนแคนแก่นคูนครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงทุกคนครับแฟนๆของแฟนทีวีอยู่ไหน ใครยังไม่มีแฟนครับ เบิ่งแฟนทีวีเด้อ มีแฟนทันทีเลยครับ ขอจดจำ ขอวันเดือนปีที่เคยร่วมกันใช้จ่ายเป็นแฟนเขาโลดเด้อผู้สาวอาย เป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอายทุกความเสียใจอายขอรับเป็น ภาระ สายตาอายยังซ่อมเจ้า ในใจอายก็ยังมีเจ้า เงาเงาคึดฮอดบ่สวงคึดฮอดบ่สวงคนอายเคยห่วงเป็นแฟนตะกี้เดี๋ยวนี้ผู้ไม่ห่วงยังเป็นห่วงน้องบ่มีวันจางบ่ไม่อยากมาหลบเพื่อนเจ้าใดผู้สาวในใจยังเป็นน้อง ผู้สาวในใจ ยังเป็น น้อง เอ้ามามวนเดินออก มามวนน้ำกันเดินออก ลุกขึ้นมาฟ้อนนำกันสักหน่อยบ่สาวลุกมา ข้างหลังด้วยครับมายาวน้ำกันเด้อน้อง เสียงลำเขาเอิ้นฟ้อนแซนใส่กันจักขาว จังเป็นคุณเอาหายมีบุญย้ำได้กระท้อเอิ้นกันแน่สิแอละแน่ไปจับจองนาน นานไอ้นานนานลอยฟอนก่อนหมู่เลยไปสิว่าเชยละแสนเลยบอกแค่อีกครึ่งทางฝัน ยืนยัน เยี่ยม ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเติมใจหากมัน ผู้บ่าวของน้ำแขนกำพร้าแฟนนะ มาเนิ่นนานหากเธอส่งยิ้มยืนยันปลายฝันมีทางไปถึง ขอแรงสาวน้อยช่วยลบปมได้ให
สำหรับความมันของกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรที่สมุทรสาครของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้มาติดตามชมกันต่อสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนกันมากขึ้นคว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย
้
คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
ผ่านมาแล้วฮะ สาม เค เอ็ม นะฮะ ตอนนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งหนุ่มกับอีกหนึ่งสาว
ใช่แล้วโอ้โห
เบาอ่ะ เบาอ่ะ ดังอีกได้ไหมอ่ะ จัดเถอะพี่
เฮ้ย มี ฝั่งนี้มี เค เอ็ม เจ็ด พี่เบสด้วย
ไม่ใช่ละที่กรี๊ดเนี่ยกรี๊ดให้พวกเรารีบลง เค เอ็ม สี่ จะได้รีบขึ้น
เขาว่า ลุง ลุงสองคนลงไปพักผ่อนก่อน
ลุงระวังปวดเข่าเพราะฉะนั้นแล้วขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องจ่มจ้มชินกฤษ
กับเพลงเจริญเจริญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับผมทุก เค เอ็ม เลยนะครับถ้าอยากเจริญชูมือสองมือขึ้นมานะครับผม ช่วยกันเต้นได้นะครับ ปรบมือตามจังหวะครับผม อากินดีอยู่ดีแล้วขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ แม่ค้าที่ไม่โกงตาช่างให้ขายดีไม่ตั้งนั่งนับกันเพลิน เจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงินไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืนข้าราชการที่ไม่ขอรับชันขอให้ทุกท่านน่ะเลื่อนขั้นสูงขึ้นคนดีที่ฟุบไม่ฝืน ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญอากินดีอยู่ดีแล้วขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ ขอบคุณครับ เจ้านายที่เห็นใจลูกจ้างให้ผลบุญนำทางนั่งรับแต่เงิน แท็กซี่ที่มิเตอร์ไม่เกินไม่ชาร์จจนเพลินขอให้ได้เงินดีท่านผู้แทนที่ไม่ลืมชาวบ้านขอให้ทุกท่านเป็นรัฐมนตรี ทำดีขอให้ได้ดี ให้สุขีสุขีเจริญเจริญอากินดีอยู่ดีแล้วขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ เชอะ พวกหมอที่ไม่เคยเลี้ยงใครให้หมอรวยไวๆใครใครก็สรรเสริญคุณจ่าที่ไม่รับสวยเพลินขอให้บังเอิญได้ถูกลอตเตอรี่พนักงานที่ขยันซื่อสัตย์ขอให้บริษัทเพิ่มโบนัสทุกปี คนไหนที่ไม่ซื้อเทพี ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีแล้วขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ ขอบคุณครับขอให้ทุกคนมีความสุขทุกคนเลยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โหมากมายเลยทีเดียวขอทุกคนเจริญเจริญทุกคนเลยครับผม สรุปแล้วก็ขอให้ทุกทุกท่านกุศลดลบันดาลให้สุขสันต์เพลิดเพลิน ขอให้ท่าน happy มีเงินคนที่ยังเดินขอให้มีเก๋งขี่หากใครยังไร้ผู้ติดขัดขอให้ได้พิมพ์บัตรและแจกการ์ดไปเนียน ยิ่งคนไหนที่ไม่ซื้อเทพี ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญอากินดีอยู่ดีและขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญอากินดีอยู่ดีและขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ ขอให้เจริญเจริญ ขอบคุณครับ ขอให้เจริญเจริญกันทุกคนเลยครับผม
โว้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 
ขอบคุณมากครับผม
โอ้โหโว้
ขอบคุณครับ โหขออนุญาตรับดอกไม้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จมจ้ม
เอาไว้เพลงช้าบ้างสิ
จมจ้มจมจ้มรับเฉพาะดอกไม้ส่วนเป็นแบงค์ร้อยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
นี่ก็ตลอดเลยเงินเงินไม่ยอมกันเลยนะครับ
เออ
อ่ารับนะฮะรับนะฮะกำลังใจนะฮะดีๆ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคนที่มาใน การประกวดในวันนี้นะครับอย่าเชียร์แค่
เอา
เค เอ็ม เดียวนะทุก เค เอ็ม ก็มีความหมาย
มานี่กองเชียร์เต็มเลยกองเชียร์เต็มเลย
ขอบคุณครับ
อ่ะ
เอาแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยโอ้โหรับตังค์ก่อนดีกว่าผมว่า
อันไหนตังตังอยู่ไหน
นู่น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 
นู่นนู่นตังตังอยู่นู่นตังอยู่นู่นลูก
นู่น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 
ขอบคุณครับโอ้สวัสดีครับป้าแดงโอ้โหมาจากเชียงใหม่ด่านช้างขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตังอยู่นู่นลูกแล้วตังแล้วตังฝากที่พี่มานี่อ่ะตังมานี่ฝากไว้เอ
เลือกตังค์นี่ไม่ยอม
โอเคครับ
อ
เลย
เดี๋ยวพี่ดูแล
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ดูแลเองเรื่องตังไม่ต้องห่วง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ดมเซ็ตผมให้หน่อยนะของมาลัยผมเสีย
ขอบคุณครับโอ้โห
โอ้โหนะฮะเรียกว่ากำลังใจล้นหลามมากๆเดี๋ยวไว้เพลง
อ่ะ โอเคเดี๋ยวฝากไว้เก็บไปเพลงช้าบ้าง
ได้
เดี๋ยวมาคุยกับจมจ้มก่อนมาลุกขึ้นมาลูก
ช้านะฮะ มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานะครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนฮะ
นะฮะ นะฮะ ขอบคุณมากๆด้วยครับสำหรับแม่แดงใช่ไหมฮะอันนี้มาลัยสำหรับผม
เขาให้น้อง
ฮะ
เขาให้น้อง
ไม่เป็นไรในฐานะพิธีกรก็ดูแลสมบัติแทนน้องได้
รับหน่อยรับหน่อยอีกสักหนึ่งจากน้อง
นะฮะนี่คือผู้แข่งขันคนที่สี่ของเรานะครับนะกับน้องจมจ้มนะครับเป็นตัวแทนจากจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับ
อ่า ขอบคุณครับ อ่าน้องเกรซนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จอมจอม
ครับ
นะฮะ
เจริญเจริญ
ขอให้ทุกคนเจริญเจริญและมีความสุขทุกคนครับ
ถามความรู้สึกดีกว่าเมื่อร้องไปแล้วหลังจากที่ได้ซ้อมเพลงนี้มา
ครับ
ได้ร้องเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกโล่งใจมากๆ
ใช่ไหม
โล่งใจจริงๆครับเพราะว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกทุกแฟนเพลงนะครับที่มาในงานวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทุก เค เอ็ม เลยเพื่อให้กำลังใจแล้วก็ไม่ตื่นเต้นด้วยครับ
อ่าฮะ
ผมนะฮะ ก็
นะก็ขอให้มีความสุขแล้วกันตอนนี้ให้จอมจ้มไปพักก่อนเดี๋ยวกลับมากับโจทย์เพลงช้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ เค เอ็ม ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ติดตามชมรายการเราอยู่ตอนนี้นะครับคุณสามารถที่จะโหวตให้คะแนนครับของผู้แข่งขันได้ในทุกๆ เค เอ็ม นะครับเราจะทำการปิดโหวตกันในเที่ยงคืนของวันพฤหัสบดีก่อนมีการตัดสินนะครับนะฮะซึ่งตอนนี้โหวตได้ทุก
ครับผม
เค เอ็ม ตามอัธยาศัยเพราะว่ารางวัล Popular Vote นั้นเป็นรางวัลที่เกิดจากการโหวตจากคุณผู้ชมทางบ้านครับ
วิธีการโหวตนะฮะตอนนี้ใครหลายๆคนอยากจะโหวตทำยังไงบ้างครับพี่การครับ
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับปลดล็อกก่อน
ปลดล็อกเสร็จแล้ว
เข้าไปที่ Live Message หรือว่าเขียนข้อความพิมพ์ เค เอ็ม แล้วตามด้วยเลขหมายของคนที่คุณเชียร์
ครับผม
เช่นถ้าคุณเชียร์น้องเล้งพิมพ์ เค เอ็ม หนึ่ง
เค เอ็ม หนึ่ง
เชียร์กุ้งพิมพ์ เค เอ็ม สอง ติดกันเลยนะครับ
ติดกันเลยนะครับ
เชียร์ปิ๊กพิมพ์ เค เอ็ม สาม เชียร์จมจ้มพิมพ์ เค เอ็ม สี่ หรือว่าเชียร์น้องโบพิมพ์ เค เอ็ม ห้า และก็ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า เพียงเท่านี้คนที่คุณเชียร์ก็อาจจะได้อีกหนึ่งรางวัลพิเศษก็คือรางวัล Popular Vote ครับ
นะฮะก็ซึ่งรางวัลจะต่างกับการประกวดในครั้งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรางวัลหนึ่งนั่นเองนะครับ
ก็คือเรามีสองรางวัลใหญ่คุณเบสก็คือหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลแชมป์ซึ่งเกิดจากกรรมการทั้งห้าท่าน
ครับผม ครับ
กับรางวัล Popular Vote ซึ่งเกิดจากกรรมการซึ่งจะโหวตมาจากทางบ้านนั่นเอง
ใช่แล้ว
นะครับ
และที่สำคัญนะครับกับช่องแฟนทีวีของเรานะฮะอย่าลืมครับติดตามชมแล้วก็ติดตามดูได้มีความสุขมีความเพลิดเพลินมอบให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ใช่แล้วนะครับอ่ะตอนนี้เราไปต่อกันที่คนที่สี่นะครับนะฮะโจทย์เพลงช้าของผู้ชายคนนี้ จมจ้มชินกฤษ
ครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่า
สักคนที่เข้าใจ
สักคนที่เข้าใจ
สวัสดีครับ มาฟังเพลงของพี่ไผ่พงศธรนะครับสักคนที่เข้าใจ จะมีบ้างไหมสักคนที่เข้าใจขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว หนุนตักฉันได้นะเธอ เมื่อเจอเรื่องทุกข์ใดใด ตักนี้ไม่มีเมื่อวานซ้ำเติมให้เธอร้องไห้ มีแต่กำลังใจ ให้เธอไว้สู้พรุ่งนี้ ฉันจะร้องเพลงเบาๆกล่อมเธอมันเคยทุกที ฉันยังรักเธอเสมอ ได้ยินอยู่นะคนดีหลับสนะเราผ่านคืนนี้ด้วยรักของเรา เกิดหนึ่งครั้งขอเพียงหนึ่งคน ที่เคียงข้างแทนที่เงาเป็นแดดอุ่นเมื่อยามเหน็บหนาวเป็นแสงดาวในคืนมืดมนดังวันนี้ที่เรามีกัน ก้าวผ่านทุกความทุกข์ทนท่ามกลางคนเป็นล้านคนสักคนเข้าใจก็พอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถ้าใครอยากเข้าใจจ่มจ้ม ต้องมีเสียงดังๆใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณครับ หัวใจต้องมีรวงรัง คุ้มกันให้ฟัน หลบฝน เหนื่อยกายจากงานหนักเกินเหนื่อยใจจากคำของคนแค่กลับมาหนุนตักจนจน ทุกในใจก็ได้บรรเทา เกิดหนึ่งครั้งขอเพียงหนึ่งคน ที่เคียงข้างแทนที่เงาเป็นแดดอุ่นเมื่อยามเหน็บหนาวเป็นแสงดาวในคืนมืดมนดังวันนี้ที่เรามีกัน ก้าวผ่านทุกความทุกข์ทนท่ามกลางคนเป็นล้านคนสักคนเข้าใจก็พอ รักเธอรัก เธอ รักเธอฉันรักเธอ รักนะ รักเธอ รัก เธอ รักเธอฉันรัก เธอ ขอบคุณครับรักทุกคนเลยครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ เอ๊ะใครอ่ะ
จมจ้มมีลูกสาวแล้ว
อันนี้หลานแท้ๆผม
โอ้โห นี่เปิด เปิดตัวกันกลางเวทีกันเลยนะเนี่ย
หลานแท้ๆผมน่ารักสู้อาได้
คิดว่า
โอ้โห
หรือเปล่า
คิดว่าเปิดตัวลูกสาวกลางเวที
ไม่ใช่ลูก
หลังจาก
อ่ะให้เวลาหนึ่งนาทีรับของที่ระลึกจากแฟนเพลงเดี๋ยวกองเชียร์จะเสียอกเสียใจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
อ่า
อ่านี่นี่คือฝ่ายดูแลนะฮะในเรื่องของบัญชีนะครับ
เออว่า
นี่ดูแลแล้ว
ขอบคุณครับ
อนาคต
ดูแลแล้ว
ขอให้น่ารักน่ารักทุกคนเลยครับผม
นะครับกำลังใจล้นหลามจริงๆนะฮะ
อ๋อ อ่านะฮะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นมาสัมภาษณ์จมจมอะไรให้จมจมรับ มาลัยน้ำใจ
มาลัยน้ำใจดอกไม้สวยๆนะครับ
อ่ะคล้องคอเลยดีกว่า
ตุ๊กตุนตุ๊กตามากมาย
ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับคุณแม่แบงค์พันกันหนึ่งร้อยเดี๋ยวคล้องคอลูกจมเสร็จเดี๋ยวต่อที่ผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าจมจมต้องทำเวลานิดนึงเรามีเวลาน้อย
นะครับ
อ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์เอาเน้นแบงค์ดีกว่า
เน้นแบงค์
เอาแบงค์เน้นแบงค์
คือตอนนี้มองแล้วนะฮะ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สีแดงสีเทาจัดมา
ใช้
ขอบคุณครับ
ไล่ตามลำดับสี
ใช้ได้
ขอบคุณครับ
เออ เห็นมาลายริบบิ้นเดี๋ยวขอไปทางแบงก์ก่อน
ขอทางแบงค์ก่อนนะครับ
เออเออเน้นแบงค์เน้นแบงค์อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับจมจมนะครับ
มาทางนี้เลยฮะเชิญเลยอ่ะ
อ่าขออนุญาตคุยอ่าขออีกทีขออีกทีอ่าขอบคุณครับ
อ่านะฮะอ่ะก็เดี๋ยวถามกันนิดนึงว่าตอนนี้จบแล้วสองเพลง
สองเพลงครับ
กับสิ่งที่รอคอยอยู่กำลังจะรู้ผลในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึก มีความสุขแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับที่ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะรอคอยนะครับให้กับแฟนเพลงทุกๆคนเลยครับผม
อ่านะฮะก็กองเชียร์ก็เชียร์กันต่อไปนะครับ
ครับ
ขอขอบคุณสำหรับ KM4 ด้วยนะครับเมื่อกี้มีช่วยกันด้วย <laughs> ขอบคุณครับน่ารักทุกคนเลยครับผม
<laughs> นะ จริงๆ
ขอบคุณครับทุก เค เอ็ม เลย
จริงๆต้องบอกว่า ทุกๆ เค เอ็ม ที่เข้ามาเชียร์กันเนี่ยก็มีแรงใจเชียร์เพื่อนๆผู้เข้าแข่งขันทุกคนเหมือนกันหมด
ครับ
ครับ
นะฮะเอาเอาเป็นว่าสักครู่เดี๋ยวเราจะมารุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ให้จมจมไปพักผ่อนก่อนขอบคุณ
ใช่แล้วนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับพี่การครับตอนนี้นะฮะเหลืออีกแค่คนเดียวแล้วนะครับในการที่จะประกวดคว้าไมค์คว้าแชมป์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Champ of the Year นั่นเองปีสอง
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ เค เอ็ม ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์แล้วนะครับนะฮะ วันนี้แบบหลายคนที่แบบว่านะฮะแบบว่าดูรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์กันแทบจะลืมหายใจเลยนะครับนะเพราะว่าผู้แข่งขันของเราคนที่สี่นะครับน้องจ่มจ้มนั้นสะกดนะครับคนดูไว้อย่างแบบว่าได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับทั้งโจทย์เพลงเร็วแล้วก็โจทย์เพลงช้าต้องขอชื่นชมพ่อหนุ่มคนนี้จากสุพรรณบุรีจริงๆเลยนะครับนะฮะแต่จ่มจ้มจะสามารถที่จะคว้ารางวัลใหญ่ได้หรือไม่นั้นวันพรุ่งนี้เราต้องมาลุ้นกันต่อนะครับพรุ่งนี้เป็นคิวของคนสุดท้ายแล้วครับนั่นคือน้องโบ KM5 นะครับคุณผู้ชมครับติดตามให้ได้เพราะหลังจากจบการแข่งขันของน้องโบในวันพรุ่งนี้เราจะมาที่การประกาศผลรางวัลทั้งสองรางวัลใหญ่ครับนั่นก็คือรางวัล Popular Vote และก็รางวัล Champ of the Year ปีที่สองนะครับและต้องขอแจ้งให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบนะครับว่าสำหรับรางวัล Popular Vote นะครับซึ่งจะเกิดจากการโหวตของคุณผู้ชมทางบ้านเท่านั้นครับคืนนี้เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับหรือว่าเที่ยงคืนตรงครับเราจะทำการปิดโหวตนะครับนะฮะในทุกๆเส้นทางนะครับนะฮะปิดโหวตตอนเที่ยงคืนตรงนะครับนั่นหมายความว่าใครที่กำลังรอลุ้นเชียร์น้องโบในวันพรุ่งนี้ต้องรีบโหวตตั้งแต่วันนี้รวมถึงสี่ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านสายตาคุณผู้ชมไปแล้วตลอดสัปดาห์นี้นะครับต้องโหวตกันเข้ามาเยอะๆครับพิมพ์ เค เอ็ม ครับนะฮะตามด้วยเลขหมายของคุณที่คนที่คุณชอบนะครับแล้วก็ส่งมาเลยครับที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า ครับวันนี้ก่อนจากกันนะครับขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนดีกว่าครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ครับขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัวลืมไม่ได้ขอขอบคุณนะครับสำหรับกาแฟลดความอ้วนเนเจอร์กิฟต์เรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจครับผู้ที่จะมอบรถกระบะด้านหลังผมนะครับมูลค่าเกือบ แปดแสน บาทให้กับ Champ of the Year คนที่สองของประเทศไทยจากรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับกับความตื่นเต้นและการประกาศผลซึ่งคุณพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับวันนี้การขวัญเมืองและทีมงานคว้าไมค์คว้าแชมป์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มาเด้ออาย เด้ออายมาฟังลำอ่อนแอนมาเป็นแฟนสาวหมอลำสำน้อยสำน้อยเต็มรายเยอะสวยงาม เจ็บเรียกร้องบ่ได้แต่ใจก็ยอมสู้ทนมีเพียงหนึ่งเหตุผลก็คือรักรู้ไหม
แชมป์คนที่สองของประเทศไทยจากคว้าไมค์คว้าแชมป์ได้แก่ เค เอ็ม เค เอ็ม